สวัสดีครับทุกคนกลับมากันอีกแล้วกับกล่องสุ่ม Camping นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่3ของเรานะครับ เรามาแกะกัน คราวนี้จะได้เป็นโต๊ะเดี่ยวแบบนี้นะครับ แล้วก็มีพวกแก้วพวกที่ชงกาแฟ ประกอบเสร็จแล้วจะเป็นยังไงเรามาดูกัน มีแก้วด้วย เป็นแก้วกาแฟนะครับ นี่ ขออนุญาตดูคู่มือสักหน่อย ไม่ต้องกลัวว่าประกอบไม่ได้นะครับ มีคู่มือให้ดูอ๋อ เป็นเตาแก๊ส แล้วก็เป็นกระทะนั่นเอง ไม่ใช่ที่ชงกาแฟนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ดูเหมือนเป็นกล่องข้าว อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เรียบร้อยครับ สวยงาม